สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของอันเดรีย มักซิโมวิช ยอดดาวรุ่งที่ถูกยกย่องว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับลีโอเนลเมสซี่ ลิเวอร์พูลนะครับยังคงเป็นทีมที่มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาทีมให้มีความแข็งแกร่งในระยะยาวมาโดยตลอดนะครับและที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็มักที่จะเสริมทัพผู้เล่นดาวรุ่งความสามารถสูงมากมายหลายคนเข้าสู่ทีมเพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในระยะยาวและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการเสริมทัพผู้เล่นดาวรุ่งรายใหม่เข้าสู่ทีมนั่นก็คือทางด้านของอาดันรุยามักซิโมวิชดาวรุ่งอนาคตไกลชาวเซอร์เบียที่ตอนนี้ถูกระบุว่าอาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดการซื้อขายหน้าหนาวนี้เลย โดยตามรายงานข่าวล่าสุดที่ออกมาจากทางด้านของฟลอเรนซ์ แพทเทนเบิร์กนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากสกายสปอร์ตเยอรมนีได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้กลายเป็นสโมสรล่าสุดที่กำลังจับจ้องและแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวอันเดรีย มักซิโมวิชตัวรุกในวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรเรดสตาร์เบลเกรดทีมดังในศึกลีกเซอร์เบียเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยณตอนนี้ได้มีทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยูเวนตุสและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็กำลังเฝ้าจับตามองดูสถานการณ์การย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยอันดริยามักซิโมวิชนะครับถูกระบุว่าเป็นยอดนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลเซอร์เบียในเวลานี้เลยทีเดียวหลังจากที่ตัวของเขานั้นถูกมองว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเลโอเนลเมสซี่เป็นอย่างมากกล่าวก็คือเขาเป็นผู้เล่นที่ถนัดการเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือไม่ก็ตำแหน่งกองหน้าเป็นอย่างมากโดยสไตล์การเล่นที่ชอบกระชากลากเลื้อยและไปกับลูกฟุตบอลดีๆในที่แคบนั่นคือจุดเด่นของผู้เล่นรายนี้โดยคาดการณ์ว่าเลสตาเบลเกตจะเรียกร้องค่าตัวในการย้ายทีมของอันเดรียมักซิโมวิชที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรและการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย โดยในตอนนี้อันเดรียมักซิโมวิชเหลือสัญญากับเรสตาเบลเกตจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และนักเตะรายนี้นั้นก็กำลังมีแผนที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกชื่อดังของยุโรปในเร็วๆนี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องการให้อันเดรียมักซิโมวิชเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมเยาวชนของสโมสรที่จะถูกปลุกปั้นให้ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ และนักเตะรายนี้ก็ถูกมองว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่แบกวงการฟุตบอลเซอร์เบียให้กลายเป็นที่รู้จักของชาวโลกให้มากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ดังนั้นก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถฝ่าด่านทีมชื่อดังๆและคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่นะฮะ พอลแกสคอยจวกฟอร์มซาลาห์พร้อมชี้อาซาเหนือกว่า พอลแกสคอยนะฮะอดีตจอมทัพทีมชาติอังกฤษซึ่งสร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการออกมาแสดงความเห็นแบบสุดแปลกเกี่ยวกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูล โดยกล่าวหาว่าดาวเตะชาวอียิปต์ฟอร์มตกและพยายามเลี่ยงการบาดเจ็บเพื่อรอวันย้ายทีม แกสคอยนะครับซึ่งนานๆครั้งจะออกมาให้สัมภาษณ์ก็ยังกล้าออกมาพูดอีกว่าเอเดนอาซาอดีตปีกจอมเลื้อยของเชลซีมีฝีเท้าที่เหนือกว่าซาลาห์ทั้งทั้งที่ซาลาห์คือเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลในยุคพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ประตูและยังติดใน สิบ อันดับแรกของผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาล สามสิบสอง ปีของประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย อาซาดีกว่าซาลาห์เขายอดเยี่ยมมากแกสกอยกล่าวกับสปอร์ตคลาซิโนผมรักอาซาช่างเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแต่ซาลาห์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในฤดูกาลนี้เขาดูเหมือนจะฟอร์มตก แม้ซาลาห์จะทำไปแล้ว หก ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัย เก้า เกมจาก สิบ เกมในฤดูกาลนี้แต่แกสคอยยังเชื่อว่าฟอร์มของซาลาห์ต่ำกว่ามาตรฐานและอาจจะกำลังพยายามหลีกเลี่ยงจากอาการบาดเจ็บโดยยกตัวอย่างเซอร์เคนนี่เดลกลิชตำนานดาวยิงลิเวอร์พูลที่เคยบอกกับเขาว่านักเตะหลายคนมักจะพยายามไม่เล่นหนักเกินไปในช่วงท้ายของสัญญาเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ คุณมีผู้เล่นจำนวนมากที่ไม่ต้องการมีส่วนร่วมมากเกินไปเพราะพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บแกสคอยกล่าวเขาดูเหมือนจะฟอร์มตกอาซาเป็นนักเตะคุณภาพเยี่ยมเขามีเท้าที่เร็วและเลี้ยงบอลจากซ้ายไปขวาได้อย่างเหลือเชื่อผมรักอาซา นอกจากนี้แกสคอยยังแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลอีกด้วยท่ามกลางข่าวลือเรื่องความสนใจจากเรอัลมาดริดว่า มันน่ากลัวจริงๆคุณรู้ไหมแกสคอยกล่าวนั่นคือสิ่งที่ผมหมายถึงเรื่องของความเคารพแต่เมื่อสตีฟแม็กมานามานไปที่นั่นผมไม่รู้ด้วยซ้ำผมแค่ดูเรอัลมาดริดและสตีฟก็อยู่ที่นั่นมันเหมือนกับอำนาจของผู้เล่นในตอนนี้ มีช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่มีผู้เล่นอังกฤษจำนวนมากเล่นในต่างประเทศแต่คุณรู้ไหมคุณต้องมีพรสวรรค์อย่างไม่น่าเชื่อในการเล่นเมื่อคุณไปที่นั่นผมหมายถึงดูสิ่งที่จูดเบลลิงแฮมทำที่เรอัลมาดริดดูสิเขาโดดเด่นมากผมคิดว่าเมื่อคุณมีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อยู่รอบตัวคุณแบบนั้นหมายถึงทีมโปรดของผมผมชอบดูพวกเขาทุกสัปดาห์ทีมบาร์เซโลนาตอนที่พวกเขามีลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์และหลุยส์ซัวเรส เอ็ม เอส เอ็น พวกเขาน่ากลัวทีมนั้นทีมบ้าๆคุณไม่สามารถแย่งบอลไปจากพวกเขาได้เลยแม้กระทั่งก่อนหน้านั้นโรนัลดินโญ่เช่นกันตอนที่เมสซี่กำลังก้าวขึ้นมาทีมนี้น่ากลัวมาก สรุปประเด็นสำคัญนะฮะแกสคอยวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของซาลาห์ว่าตกต่ำ และแกสคอยก็มองว่าอาซามีฝีเท้าที่ดีกว่าซาลาห์แกสคอยเชื่อว่าซาลาห์กำลังพยายามเลี่ยงอาการบาดเจ็บเพื่อย้ายทีม และแกสคอยก็บอกว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและไปยกย่องจูดเบลลิงแฮม คราวนี้นะครับมันก็คือการแสดงความคิดเห็นของพอลแกสคอยนะฮะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งอาจไม่ตรงกับความจริงเลยโดยพยายามอย่างยิ่งในประเด็นที่ว่าซาร่าฟอร์มตกซึ่งมันสวนทางกับผลงานของซาร่าและลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะฮะ สงสัยเมายังไม่เลิกนะฮะพอลแกสคอย มาร์คลอเรนสันฟันธงแมนซิตี้ชวดแชมป์ปืนใหญ่พังอาจครองบัลลังก์พรีเมียร์ลีก มาร์คลอเรนสันนะครับอดีตปากกำลังลิเวอร์พูลออกมาแสดงทัศนะอันน่าสนใจเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยเชื่อว่าแมนซิตี้แชมป์เก่าสี่สมัยซ้อนจะเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับอาร์เซนอล ฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ภายใต้การนำทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคว้าแชมป์ไปครอบครองอย่างฉิวเฉียดเหนือปืนใหญ่อาร์เซนอลเพียงสองคะแนนส่วนลิเวอร์พูล จบอันดับที่สามตามหลังเรือใบสีฟ้าเก้าคะแนน อย่างไรก็ตามนะครับมาร์คลอเรนสันมองว่าฤดูกาลนี้สามทีมหัวตารางยังคงเป็นแมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลแต่จะมีการสลับตำแหน่งเกิดขึ้นผมคิดว่าสามอันดับแรกน่าจะเป็นทีมเดิมแต่สลับตำแหน่งกันลอเรนสันกล่าวกับสปอร์ตคลาสติ้ง อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ถึงคราวของพวกเขาแล้วล่ะด้วยวิธีที่พวกเขาเสริมทัพและเราก็ไม่แน่ใจว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับแมนซิตี้ ปัจจุบันลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงหลังผ่านไปเจ็ดเกมโดยชนะหกแพ้หนึ่งมีสิบแปดคะแนนตามมาด้วยแมนซิตี้และอาร์เซนอลที่เก็บไปสิบเจ็ดคะแนนเท่ากัน แม้จะมองว่าปืนใหญ่จะเป็นแชมป์แต่มาร์คลอนสันก็ยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของหงส์แดง โดยลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะที่ดีมากและขอให้เป็นแบบนี้ต่อไป อดีตแข้งในวัยหกสิบเจ็ดปีกล่าวพวกเขาแพ้ฟอเรสต์และทุกคนก็โวยวายกันแต่คุณก็สามารถแพ้ได้เป็นครั้งคราวฟอเรสต์มีช่วงที่ดีครึ่งชั่วโมงในเกมนั้น ซึ่งทำให้พวกเขาชนะแต่โดยรวมแล้วลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือชนะต่อไปนั่นคือทั้งหมดที่คุณทำได้ในวงการฟุตบอล เกมต่อไปหงส์แดงลิเวอร์พูลมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีในวันอาทิตย์นี้ซึ่งถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับทีมโดยสิงห์บลูภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาออกสตาร์ทฤดูกาลนี้อย่างแข็งแกร่งรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนขณะที่สองทีมเต็งแชมป์อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธส่วนแมนซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันซึ่งนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลอาจหล่นไปอยู่อันดับที่สามก่อนลงเตะหากทั้งปืนใหญ่และเรือใบสีฟ้าเก็บชัยชนะได้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ